บ้านนะ บอนสีสวัสดีค่ะ สวนของแอมตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะคะ แอมถ่ายทำคลิปไว้วันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ จะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์ที่ สามสิบ มิถุนายน แอมจัดส่งให้ทั้งกระถางแบบครอบแก้ว บรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้ทุกบ้านค่ะ และช่องทางติดต่อเพื่อสั่งซื้อบอนสีนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะ เบอร์นี้ได้ทั้งโทรและแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งซื้อบอนสีและขอดูรูปต้นไม้นะคะ แอมขึ้นไว้ทางด้านซ้ายมือนะคะสำหรับโปรในวันนี้นะคะ แอมจัดเป็นโปรไม้ชุดนะคะ มาให้ลูกค้าได้เลือกชมถึง สิบ ชุดด้วยกันนะคะ ในหนึ่งชุดมีหน้าไม้ทั้งหมด สี่ ต้น จัดให้ในราคาที่ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท จัดส่งฟรีนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอน และเก็บเงินปลายทางนะคะ สั่งได้เลยนะ ราคาจัดไปในโปรเท่าๆกันนะคะ ก่อนจะไปเข้ารายการนะคะ แอมขอแนะนำบอนสีต้นนี้ก่อนนะคะ เป็นไม้เก่าหน้าเก็บหน้าสะสมนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ติดตามแอมมาตั้งแต่เริ่มทำคลิปนะคะ จะทราบกันดีเนาะ ต้นนี้มีชื่อว่านายมั่นปืนยาวนะคะ สายคอบอนเก่าที่ชอบโทนสีแบบนี้นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ วันนี้แอมจัดมาให้ด้วยนะคะ จะอยู่ในไม้ชุดนะคะ สวยมากค่ะ ตอนเล็กๆเขาจะเขียวๆไม่น่าเก็บไม่โดดเด่นอะไรเลยนะคะแต่ให้ดูตอนโตนะคะ เมื่อเขาเริ่มสร้างหัวเนาะ โทนสีนี้นะคะจะมาประมาณสักอายุประมาณหกเดือนนะคะ เขาจะค่อยๆไล่โทนสีแดงขึ้นมานะคะ เอาละค่ะ ชี้แจงและแนะนำบอนสีต้นนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปชมนะคะ ไม้สวยๆทั้ง สิบ ชุดใน อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นี้กันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับหน้าไม้ทั้งสี่กระถางนี้นะคะ แอมจัดไว้อยู่ในชุดที่หนึ่งนะคะ มีอะไรบ้างสำหรับชุดนี้นะคะ ต้นแรกนะคะ แอมจัดศิลาหุ้มทองให้หนึ่งกระถางค่ะ ส่วนกระถางที่สองนะคะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าศิลาเพชรนะคะ สวยมากๆนะคะ ให้ดูโทนสีนะ นี่เลยใครที่ชอบสายนี้นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ สายเข้มๆนะไม้ด่างนะคะ แอมก็จัดไปให้หนึ่งรายการนะคะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่ายอดมงกุฎนะคะ ลักษณะทรงใบไทยพื้นเขียวนะคะ ด่างขาวหรือด่างชมพูนะคะ เม็ดแดงใหญ่สวยมากๆนะคะ ตัดกันได้สวยเลยนะ ต้นนี้นะคะน้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะสำหรับมือใหม่แอมแนะนำเลยนะคะ ต้นนี้ชุดนี้นะคะ ชุดที่หนึ่งนะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ทุกกระถางเลยนะคะอ่ะมากันต่อที่ต้นที่สี่นะคะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพริกกับเกลือนะคะ เป็นไม้ที่โชว์เม็ดได้สวยมากๆ และเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับชุดนี้นะ กระถางนี้นะคะพริกกับเกลือนะ ลูกค้ารับไปแล้วนะคะ สามารถขึ้นกระถาง ห้า นิ้วหรือ แปด นิ้วได้เลยนะคะ สามารถทำการเปลี่ยนได้เลยนะคะ ฝากหน้าไม้สวยๆทั้งสี่รายการนี้ด้วยนะคะแอมจัดไว้ให้อยู่ในชุดที่หนึ่งค่ะมาต่อกันที่ชุดที่สองนะคะหน้าไม้ทั้งสี่ต้นแอมจัดอะไรให้บ้างขอแนะนำต้นนี้นะคะมีชื่อว่าม้าแก้วนะคะเป็นม้าแก้วป้ายนะคะเลี้ยงนอกตู้นะคะได้สวยมากๆนะคะให้ดูโทนสีนะคะน้องสวยนะคะต้นนี้นะคะสวยมากๆค่ะใครยังไม่มีสะสมนะคะแอมแนะนำให้เก็บเลยจ้ามาต่อกันที่ต้นที่สองนะคะต้นนี้เป็นบอนกาบนะคะมีชื่อว่าเทพอักษรานะคะเทพอักษรานะด่างขาวนะคะลายใบด่างขาวแบบนี้เลยนะคะจัดไปให้หนึ่งต้นนะคะส่วนสองต้นด้านหลังนะคะมาที่ต้นนี้เลยนะคะแอมจัดเจ้าพระยานาหมื่นไปให้หนึ่งกระถางนะคะเมื่อโตนะต้นนี้จะออกลักษณะกัดสีชมพูนะคะสวยมากนะคะน้องกำลังไล่ฟอร์มไล่โทนสีนะคะเลี้ยงบอนสีต้องใจเย็นๆนะคะมาต่อกันที่ต้นสุดท้ายของชุดนี้กันบ้างนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพันดาวนะคะลักษณะทรงใบยาวนะคะพื้นใบสีขาวกระดูกขาวนะคะอีกหน่อยนะคะอีกสักหน่อยเนาะเขาจะมีเม็ดสีแดงนะคะกระจายขึ้นเต็มใบเลยนะคะสวยมากๆนะคะต้นนี้นะท่านใดที่มีพื้นที่น้อยนะคะแอมแนะนำแบบนี้นะคะจับฟอร์มก้อนนะคะสามชนิดรวมกันเนาะมีทั้งพันดาวแล้วก็เจ้าพระยานาหมื่นนะคะใส่แล้วก็แซมนะคะแซมมาแก้วไปด้วยนะคะเป็นฟอร์มก้อนนะคะสวยๆตกแต่งหน้าบ้านกันนะคะลูกค้าจัดนะคะสามกระถางนี้นะคะแอมแนะนำให้ขึ้นกระถางแปดก่อนนะคะเดี๋ยวรอน้องเขาสร้างหัวค่อยขยับขึ้นกระถางสิบห้านิ้วสวยๆเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆเลยนะคะฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับหน้าไม้ทั้งสี่ต้นในชุดที่สองนี้นะคะสวยน่าเก็บนะคะน้องเลี้ยงนอกตู้ได้ดีมากๆค่ะมาต่อกันที่หน้าไม้ทั้งสี่ต้นในชุดที่สามนี้นะคะขอเริ่มที่ต้นนี้ก่อนนะคะต้นนี้นะคะโทนโทนสีชมพูนะคะลักษณะทรงใบกลมยับยับน่ารักนะคะมีชื่อว่าจังหวัดพัทลุงนะคะส่วนไม้เหลืองนะคะด้านซ้ายมือนะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าเหลืองสุรีฉานนะคะพื้นพื้นเหลืองเม็ดแดงกระดูกแดงสวยค่ะบอนกาบต้นนี้นะคะจะเป็นอ่าบอนกาบที่แอมผ่าแผลงมาจากฤาษีมงคลนะคะกาบสวยมากๆนะลักษณะเป็นกาบคล้ายๆกาบผักกาดเลยนะคะสวยค่ะท่านใดที่ชอบสะสมบอนกาบนะคะต้นนี้น้องน่าเก็บนะคะและยังไม่พอนะคะแอมจัดเทพอักษรานะคะบอนด่างให้ให้ด้วยนะคะต้นนี้นะคะกำลังขึ้นมาลายใบสวยเลยนะคะ สวยมากๆค่ะฝากหน้าไม้ทั้งสี่รายการนี้ด้วยนะคะแอมจัดให้อยู่ในชุดที่สามนะคะ มาต่อกันที่รายการที่สี่นะคะไม้สวยๆในชุดนี้นะคะส่วนมากจะเป็นงานโชว์เม็ดนะคะสวยมากนะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะจัดฟอร์มกอนะคะชุดนี้คือเหมาะเลยนะรับไปจับรวมกันนะคะจัดฟอร์มกอในไซส์กระถางสิบสองนิ้วไปเลยนะคะสวยมากค่ะสวยทุกต้นนะคะตัดกันได้ดีเลยนะขอแนะนำกระถางนี้ก่อนนะคะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะกระถางนี้จะได้ไปถึงสองต้นด้วยกันนะคะต้นนี้มีชื่อว่าสุดรักนะคะลายใบแบบว่าลายใบแบบด่างๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะลักษณะทรงใบไทยเขาจะออกกัน ด่างขาวด่างชมพูนะคะสำหรับสุดรักนะคะ สวยค่ะน่าเก็บนะ มาต่อกันที่กระถางด้านซ้ายมือนะคะ กระถางนี้ก็โทนหวานเช่นกันนะคะ มีชื่อว่าธาตุบางแก้วนะคะ ไม้ rare item ปี หกห้า นะคะน่าเก็บมากๆค่ะสำหรับชุดนี้นะคะ มาต่อกันที่กระถางด้านหลังนะคะ ทรงใบกลมโทนสีออกชมพูหวานๆนะคะ แอมจัดให้มาด้วยนะคะ มีชื่อว่าพัทยานะคะ และก็มาต่อกันที่กระถางนี้บ้างนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ มีชื่อว่า เพชรไพฑูรย์นะคะ ลักษณะน้องนะคะ เขาจะเป็นใบหนาก้านใหญ่นะคะ โทนสีแดงๆ ตัดด้วยเม็ดขาวนะคะ สวยมากค่ะ เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ ลูกค้านะ ทุกต้นค่ะ ชุดนี้นะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้ทุกต้นเลยนะคะ ฝากหน้าไม้สวยๆนะคะ อยู่ในชุดที่สี่ด้วยค่ะมาต่อกันที่ชุดที่ห้านะคะ หน้าไม้ทั้งสี่ต้นแอมจัดอะไรให้บ้างนะคะสำหรับชุดนี้จะได้ไม้เหลืองไปถึงสองต้นเลยนะคะ มาเหลืองแรกกันนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเหลืองเปมากรนะคะ พื้นสีเหลืองนะคะ พื้นเหลืองนะเม็ดแดงนะคะ เมื่อโตขึ้นนะคะ เม็ดแดงนี้เขาจะกระจายเต็มใบนะคะ ขั้นด้วยกระดูกเหลืองนะคะ สวยค่ะต้นนี้นะงานสวยมากๆนะคะ และต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้เหลืองนะคะ อ่าต้นนี้นะคะ ลูกไม้เหลืองนะ จุดเด่นเขาคือเม็ดเล็กๆนะคะ กระจายเต็มใบนะคะ มีเม็ดสีชมพูและสีแดงนะคะ เขาจะค่อยๆขึ้นมานะคะ มาต่อกันที่ต้นนี้ก็จะเป็นฟอร์มกอนะคะ ฟอร์มกอนะคะ กระถางนี้จะมีสองต้นนะคะ มีชื่อว่าพันดาวนะคะ พื้นสีขาวเม็ดสีแดงนะคะ ส่วนไม้ด่างนะ แอมจัดไปให้หนึ่งต้นนะคะ อ่ะไม่ยกแล้วกันเนาะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าสุดรักนะคะ น้องเริ่มสร้างหัวแล้วนะคะ ลักษณะก็จะเป็นทรงใบไทยพื้นเขียวนะคะ ออกด่างขาวและด่างชมพูนะคะ แล้วก็ถ้าเขาแข็งแรงมากๆนะคะ จะมีความด่างเหลืองขึ้นมาด้วยนะคะ ต้นนี้นะคะน้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะสำหรับไม้ด่างที่ชื่อว่าสุดรักนะคะ ฝากหน้าไม้สวยๆทั้งสี่รายการนะคะ แอมจัดให้อยู่ในชุดที่ห้าค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่หกนะคะ หน้าไม้ทั้งสี่กระถางแอมจัดอะไรให้บ้าง ขอเริ่มที่ไม้ฟอร์มกอนะคะ กระถางนี้เลยนะคะ มีชื่อว่าเพชรสุวรรณโชตินะคะ ไม้ด่างขาวนะคะ ลูกค้าจะได้รับฟอร์มกอแบบนี้ไปเลยนะคะ กระถางนี้มีสองต้นนะคะ และต้นนี้นะคะ ลักษณะทรงใบหอกนะคะ การกัดสีของเขาจะเปลี่ยนไปตามความสมบูรณ์ ขึ้นอยู่กับดินน้ำและสภาพอากาศนะคะ ต้นนี้คือน้องน่าเลี้ยงมากๆนะคะ แอมแนะนำเลยนะ สวยค่ะต้นนี้นะคะ ลูกค้าหลายๆท่านซึ่งติดตามแอมมาโดยตลอดนะคะ จะเคยเห็นเนาะตัวอย่างตอนโตของชมพูพานนี้นะคะ น้องสวยน่าสะสมจริงๆค่ะ มาต่อกันที่กระถางนี้กันบ้างนะคะ เล็กๆพื้นสีอ่าแล้วตอนเล็กๆนะคะ ลักษณะการกัดสีจะออกสีแดงนะคะ แต่ถ้ามาเมื่อไม้เริ่มโตขึ้นนะคะ เขาจะมี เม็ดสีชมพูวิ่งพล่าเต็มใบนะคะ สวยมากๆนะคะ เม็ดสีชมพู พื้นสีแดง กระดูกแดงนะคะ เพชรมณฑลสามารถเลี้ยงนอกตู้ให้โทนสีที่โดดเด่นมากๆนะคะ อีกหนึ่งรายการนะคะ สำหรับท่านใดที่รอต้นนี้อยู่นะคะมาแล้วนะคะมีชื่อว่านายมั่นปืนยาวนั่นเองนะคะตอนเล็กๆเขาจะเขียวแบบไม่น่าเก็บไม่น่าเล่นเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวแอมจะขึ้นตัวอย่างตอนโตนะคะของต้นนี้ให้ดูนะคะว่าจะสวยแค่ไหนนะคะใครที่รออยู่นะคะวันนี้แอมนำมาจัดชุดให้ด้วยนะคะจะอยู่ในชุดไหนบ้างนะคะเดี๋ยวรอติดตามชุดถัดไปนะคะฝากไว้ด้วยค่ะไม้สวยๆทั้งสี่รายการนี้นะคะน่าเก็บน่าสะสมทุกต้นเลยนะคะน้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ทั้งชุดเลยนะคะฝากไว้ด้วยค่ะชุดที่หกนะคะมาต่อกันที่ชุดที่เจ็ดนะคะหน้าไม้ทั้งสี่ต้นแอมจัดอะไรให้บ้างนะคะชุดนี้แอมจัดต้นนี้มาด้วยนะคะอ่าต้นนี้นะคะนายมั่นปืนยาวนะคะท่านใดที่ตามอยู่นะคะแอมจัดมาให้แล้วนะอยู่ในชุดที่เจ็ดนะคะ และมาต่อกันที่รายการนี้นะคะจะเป็นลูกไม้นะคะถ้าเมื่อโตไปนะคะลักษณะการกัดสีนะคะจะออกออกออกโทนสีชมพูบานเย็นนะคะเต็มใบนะแล้วก็ขั้นด้วยกระดูกเขียวนะคะต้นนี้สวยค่ะแอมแนะนำเลยนะคะแล้วก็มาที่รายการนี้กันบ้างนะคะเป็นสองฝั่งโขงนะคะไม้ฟอร์มกอนะคะงานเม็ดนะคะสวยๆเลยนะคะเป็นฟอร์มกออีกต่างหากนะคะลูกค้าสามารถย้ายขึ้นกระถางแปดทำฟอร์มกอประดับหน้าบ้านได้เลยนะคะและยังไม่พอนะคะแอมจัดไม้ป้ายไปให้หนึ่งรายการนะคะพื้นเขียวป้ายแดงนะคะมีชื่อว่าเท้ารำไพนะคะส่วนต้นนี้ก็จะเป็นไม้แผลงเนาะอาจจะไม่ใช่เท้าลำไพนะคะอาจจะเป็นลูกไม้แผลงไปนะคะแอมแถมไปให้ด้วยนะคะ ฝากไม้สวยๆทั้งสี่กระถางนี้ด้วยนะคะแอมจัดไว้ให้อยู่ในชุดที่เจ็ดค่ะ มาต่อกันที่ชุดที่แปดนะคะแอมจัดอะไรให้บ้างขอเริ่มที่ด้านขวามือนะคะกระถางนี้นะคะไม้ด่างนะมีชื่อว่าเพชรสุวรรณโชตินะคะลายใบสวยเลยนะคะต้นนี้นะมาต่อกันที่กระถางนี้นะคะเช่นเดิมค่ะแอมจัดม้าแก้วไปให้หนึ่งรายการนะคะเลี้ยงนอกตู้โทนสีสวยค่ะส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้จากทางสวนเรานะคะเป็นลูกไม้กัดสีนะคะตอนโตจะออกลักษณะการกัดสีชมพูนะคะหรือสีแดงนะเดี๋ยวแอมจะขึ้นตัวอย่างนะคะตอนโตของลูกไม้กัดสีนี้ให้ชมกันค่ะ ต้นนี้นะคะสวยมากๆนะคะเห็นไหมคะว่ากระดูกสวยนะคะโทนสีสวยนะคะก้านใหญ่ใบหนานะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ด้วยได้นะคะฝากไว้ด้วยนะลูกไม้กัดสีสวยๆค่ะมาต่อกันที่รายการนี้บ้างนะคะกระถางนี้นะคะ มีชื่อว่านายมั่นปืนยาวนะคะชุดนี้แอมก็จัดมาให้ด้วยนะคะเผื่อท่านใดเก็บไม่ทันนะคะนายมั่นปืนยาวตอนเล็กๆสีเขียวนะคะแต่โตไปคือสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวแอมจะขึ้นตัวอย่างนะคะไว้ทางหัวคลิปแล้วกันเนาะแนะนำไว้นะคะอ่าต้นนี้นะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับนายมั่นปืนยาวนะคะน่าเก็บน่าสะสมมากๆค่ะฝากหน้าไม้สวยๆทั้งสี่กระถางนี้ด้วยนะคะจัดให้อยู่ในชุดที่แปดค่ะมาต่อกันที่ชุดที่เก้านะคะหน้าไม้ทั้งสี่ต้นแอมจัดอะไรให้บ้างแนะนำต้นนี้ก่อนทางด้านซ้ายมือนะคะป้ายแดงๆนะคะแอมจัดให้นะมีชื่อว่าซับเจริญนะคะสวยมากค่ะอยู่ในไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะ และต้นด้านหลังนะคะ ต้นนี้นะคะ โทนสีแดงๆนะคะ เป็นเท้าหิรันพนาศูนย์แผลงแดงนะคะ เลี้ยงนอกตู้ให้โทนสีที่สวยมากๆนะคะ หรือจะไปจัดฟอร์มกอก็ได้นะคะ แอมแนะนำแบบนี้นะ ท้าวหิรันพนาศูนย์แผลงแดงหนึ่งต้นนะคะ ส่วนต้นนี้จะเป็นศิลานักปราชญ์นะคะ เป็นศิลานักปราชญ์นะ ฟอร์มกอนะคะกอนี้ไม่ธรรมดานะ แอบแทรกนะคะ ด่างไปด้วยนะคะกอนี้ก็จะมีประมาณสองต้นนะคะ แอมจัดไปให้ด้วยนะคะ ไม่จับแยกนะคะ ส่วนต้นสุดท้ายนะคะ ในชุดที่เก้านะ แอมจัดนายมั่นปืนยาวไปให้อีกหนึ่งกระถางนะคะ อยู่ในไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะ น้องมีประมาณสามใบกับอีกหนึ่งหลอดนะคะ ความสูงก็จะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบสอง เซนนะคะ ต้นนี้น้องสวยมากๆนะคะ เลี้ยงไปไม่มีผิดหวังเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ น้องจะค่อยๆขึ้นลายขึ้นสีขึ้นมานะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับหน้าไม้สวยๆทั้งสี่รายการในชุดที่เก้าค่ะ มาต่อกันที่ชุดที่สิบนะคะ หน้าไม้ทั้งสี่รายการมีอะไรบ้างนะคะ ต้นแรกเลยนะคะ ต้นนี้นะ นายมั่นปืนยาวนะคะ ท่านใดที่พลาดและเก็บไม่ทันนะคะ แอมจัดมาให้อีกหนึ่งชุดนะจ๊ะ และต้นนี้นะคะเป็นไม้ป้ายนะคะ มีชื่อว่าพรหมพิมานนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แอมจัดไม้เหลืองไปให้หนึ่งรายการด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ เริ่มสะสมไม้เหลืองนะคะต้นนี้จะเป็นไม้เหลืองซึ่งแอมไม่ทราบชื่อนะคะ ลักษณะเขาจะออกโทนเหลืองส้มๆนะคะ เม็ดแดงนะคะ สวยค่ะต้นนี้นะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ และต้นนี้นะคะกำลังเริ่มกัดสีนะคะ มีชื่อว่าเศรษฐีสุพรรณนะคะ ต้นนี้น้องเลี้ยงนอกตู้ให้โทนสีที่สวยและเด่นมากๆนะคะ เขาจะออกโทนสีชมพูหวานๆนะคะ ต้นนี้สวยมากค่ะ เศรษฐีสุพรรณนะคะ ท่านใดที่ชอบฟอร์มกอนะ ลองจับสองต้นนี้นะคะ เหลืองตัดชมพูนะคะ เป็นโทนที่สวยมากๆนะคะ แอมลองทำดูแล้วโอ้โหแอมยังชอบเลยค่ะ ฝากหน้าไม้ทั้งสี่รายการนี้ด้วยนะคะ แอมจัดให้อยู่ในชุดที่สิบค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ทั้งสิบชุดนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ มีชุดไหนถูกใจกันบ้างไหมคะ ถ้าชอบนะคะ สามารถโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะ เบอร์นี้ได้ทั้งโทรและแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งซื้อบอนสีนะคะโปร อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แอมจัดมา สิบ ชุดในราคาที่ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทจัดส่งฟรีนะคะ สั่งได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่มีบวกค่าจัดส่งใดๆเพิ่มนะคะ รับไปในโปรเดียวกันได้เลยจ้า แอมจะมีรอบจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะคะ นั่นคือวันศุกร์ที่ สามสิบ มิถุนายน จัดส่งทางไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส ให้ทุกบ้านนะคะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ เช่นเดิมนะ ช่วงท้ายคลิปนะคะ แอมมีดินผสมใบก้ามปูบดหยาบพร้อมใช้นะคะ มาแบ่งปันนะ เราทำมาสามไซส์นะคะ ไซส์ที่หนึ่ง สองจุดห้า กิโลกรัม หนึ่งร้อย บาทรวมส่งค่ะ ไซส์ที่สองนะคะ สี่จุดห้า กิโลกรัม หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งค่ะ และไซส์ที่สามนะคะ เก้าจุดห้า กิโลกรัม สามร้อยแปดสิบ บาทรวมส่ง อี เอ็ม เอส นะคะ แอมจะแนะนำแบบนี้นะคะ ดินที่แอมนำมาแบ่งปันเป็นดินที่แอมใช้ปลูกบอนสีภายในโรงเรือนนะคะ เราไม่ได้หมักใดๆเพิ่มนะคะ เป็นการหมักโดยธรรมชาตินะคะ เรานำมาบดหยาบให้ พร้อมใช้งานนะคะ สะดวกแก่การใช้นะคะ รับไปแกะถุงใช้ได้เลยนะคะ ระหว่างการเปลี่ยนกระถางนะคะ แอมจะแนะนำลูกค้าเสมอว่าถ้าเปลี่ยนเสร็จแล้วนะคะ ให้นำกระถางต้นไม้ไปแช่น้ำไว้ก่อนนะ โดยระดับน้ำนะคะ ควรแช่เท่า ปากกระถางนะ ระดับน้ำนะคะ ควรแช่เท่ากับระดับปากกระถางนะคะ ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ หลังจากนั้นยกขึ้นเทน้ำทิ้งและเปลี่ยนน้ำใหม่ลดลดระดับน้ำลงสักครึ่งกระถางนะคะ แช่ไว้ปกติแบบนั้นนะคะ หลังจากนั้นสักสองหรือสามวันนะคะ ให้เทน้ำทิ้งแล้วเปลี่ยนใหม่นะคะ น้ำจะใสเลยค่ะ แล้วบอนสีของลูกค้าจะงามนะคะ เป็นดินธรรมชาตินะคะ เหมาะสำหรับการปลูกบอนสีนะคะ ดินโปร่งร่วนซุยนะคะ ฝากดินของทางสวนเราไว้ด้วยนะคะ ดินผสมใบก้ามปูบดหยาบพร้อมใช้งานจากสวนบ้านนะบอนสีค่ะสำหรับคลิปนี้แอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ